ทำไมเขามาจอดตรงนี้วะ เราไม่รู้นะฮะว่าเขาจอดทำไมเขาถึงมาจอดตรงนี้ มีเหตุการณ์อะไรวะน่ะ รถชนกันหรือเปล่า น่าจะรถชนกันนะ โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MyStory Channel นะฮะ วันนี้คุณอยู่กับ บักฟ้าคาม บักฟ้าคามคันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างเหรอ ก็ ตอนนี้ได้ทำการติดตั้งกล่องนะฮะ กล่องนี้กล่องของแซดเนาะผมได้รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้ว แต่ไปย้อนดูข้างในในคลิปได้นะ ไปลองลองลองเลื่อนหาดู อันนี้ผมได้รีวิวไปแล้วแหละ เป็นกล่องแซดผมซื้อมาอยู่ที่ราคา สามพันเอ็ด นะฮะ แล้วก็จะมีขาอ่าแล็กเนาะแล็กยึดกล่อง อันนี้ผมซื้อมาที่ สี่ร้อยห้าสิบ ก็รวมๆแล้วรวมค่าส่งรวมแล้วก็ทั้งกล่องทั้งอันนี้ก็ประมาณ สามพันหก นิดๆนี่แหละ แล้วก็ได้ทำการทำการไล่สเตอร์นะ ไล่สเตอร์เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมใส่ สิบห้า สามหก นะฮะ เอาไว้เผื่อไป ขึ้นเขาด้วย เดี๋ยวรอภูทับเบิกเปิดเราก็จะไปภูทับเบิกกันนะฮะ ฝากติดตามชมด้วยนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นช่วงท้ายๆเดือนมั้ง ภูทับเบิกน่าจะเปิดละ แต่เห็นตอนนี้เขาเปิดแล้วแหละ แต่ว่าโคราชผมยังไม่เปิดไงฮะ เขายังไม่ให้ออกจังหวัด ช่วงนี้ เอ่อ โรคมันเยอะฮะ อย่างที่รู้ๆกัน แต่จริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้จะมารีวิวรถหรอก วันนี้วันนี้จะมารีวิวเอ่อขาจับกล้องเนาะ พอดีผมได้สั่งมา จากที่ Lazada เนี่ยมันจะเป็นขาจับกล้องของโทรศัพท์นะฮะ ไม่ใช่ GoPro นะฮะ เดี๋ยวลองลองไปรีวิวใช้งานจริงดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย ช่วงนี้รถเยอะนะฮะ ช่วงเขากำลังเลิกงานกัน ก็มามารีวิวขาจับกล้องเนาะ ก็ รีวิวการใช้งานจริงฮะ เพราะว่า ส่วนวิธีการติดตั้งอะไรเงี้ย ผมคิดว่าคนอื่นก็ทำคลิปไปเยอะแหละ เดี๋ยวผมจะมารีวิวก็แค่การใช้งานจริงแล้วกัน ว่าเออใช้งานมันเป็นยังไงโอเคไหมอะไรเงี้ย เฮ้ย รถใครจอดอย่างนี้วะ ทำไมเขามาจอดอย่างเงี้ยวะ เราไม่รู้นะฮะว่าเขาจอดทำไมเขาถึงมาจอดตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเราก่อนดีกว่า ก็คือว่ามารีวิวการใช้งานจริงนะฮะก็ ถามว่ามันแตกต่างจาก GoPro ไหมเหรอ จากแตกต่างจาก GoPro ตรงที่ว่ามันจะหนักกว่า GoPro ฮะแล้วก็ พวกคุณภาพของภาพเงี้ยก็อยู่ที่โทรศัพท์คุณเลยฮะ อันนี้ผมใช้ iPhone เอ่อ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบนะฮะ ก็ปรับภาพ โฟร์ เค ได้ หกสิบ frame rate ได้ก็โอเคนะภาพภาพก็ชัดอยู่นะ ก็โอเค smooth ดี แต่ถามว่ามันดีกับดีแตกต่างจาก GoPro ไหมเหรอ เออผมคิดว่า ได้เหมือนกันฮะถ่ายได้เหมือนกันยุค ยกเว้นแค่แบบ GoPro เนี่ยอาจจะราคาแพงไปอะไรเงี้ยคือบางที เรามีงบน้อยเราก็ใช้โทรศัพท์ไปก่อนฮะ เพราะส่วนตัวตอนนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับยังไม่มีเงินซื้อ GoPro <laughs> เดี๋ยวไว้เก็บเงินกันฮะเดี๋ยวจะจัด GoPro มาให้งามๆ เราจะอ่าเผื่อจะได้ภาพสวยๆอะไรเงี้ย ในเป็นห้างเซ็นทรัลนะฮะ พอดีอันนี้ออกมาหาอะไรกินด้วยก็เลยเออนึกด้วยว่า ซื้อขาจับกล้องมานี่หว่าเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย จริงๆที่ผมเตรียมการไว้ครับผมซื้อกล่องซื้อไล่รถเปลี่ยนเตรียมเตรียมตัวรถไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ขาจับกล้องวิธีเครื่องมือการถ่ายทำอะไรเงี้ย ผมเตรียมไว้ว่าเผื่อจะได้ไปภูทับเบิกรอภูทับเบิกเปิดนะฮะเราจะได้ไปชม ภาพบรรยากาศ ของภูทับเบิกกันฮะ ก็ท่านผู้ชมก็จะได้แบบว่า ได้ชมตอนขับรถไปด้วยเออขับรถมอเตอร์ไซค์ไประยะไกลๆฮะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันนะ ฝากกดติดตาม มีเหตุการณ์อะไรวะน่ะ รถชนกันหรือเปล่า น่าจะรถชนกันนะ อ๋อมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไม่รู้นะว่ามอเตอร์ไซค์ชนกับใครอ่ะอ๋อนี่ไงชนกับรถเก๋งคันนี้ อืม ช่วงนี้ขับรถมาระวังกันด้วยนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเนาะเขากลับกลับบ้านกลับอะไรกันเยอะรถมันเยอะครับ ขับรถกันระมัดระวังด้วยนะฮะ โอ้รถติดเยอะเลย ถนนเส้นนี้รถชนกันบ่อยมากนะ ก่อนเอ่อถนนก่อนถึงแยกพีกาซัสนะเลยเลยเซ็นทรัลโคราชมานิดนึงอ่ะ ตรงนี้รถชนกันบ่อยมาก ไม่รู้ทำไมอ่ะ โหรถเยอะมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ไปหาอะไรทานแล้ว ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเผื่อ น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละ คิดว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นนะน่าจะไปภูทับเบิกสิ้นเดือนนี้นะฮะ เดี๋ยวรอชมติดฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรมากไหมครับ คนเยอะเลยนะ โอเคครับก็เอาไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย